สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจ้เจี๊ยกแฟมิลี่นะคะเนาะ นี่เจ้เจี๊ยกว่าสิมาถอนหญ้าค่ะ ตื่นเช้ามา ตอนนี้เวลา 18 โมงแล้วค่ะเนาะ เจ้เจี๊ยกตื่นนานแล้วล่ะค่ะ ลุกต้มน้ำให้พ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่กินกาแฟ แล้วก็สิออกมาถอนหญ้า ซามบ่ทันแดดนะคะ ยามมื้อเช้าก็บ่ได้เช้าแฮง แต่ว่าเจ้เจี๊ยกก็อยากนำเสนอเนาะ เพื่อได้ลงคลิปนะคะ นี่ค่ะ อากาศเริ่มสิ มื้อนี้เพิ่นบอกว่ามันสิแล้งฝนล่ะค่ะ เพราะว่าฝนตกมาติดต่อกันหลายมื้อเนาะ เจ้เจี๊ยกก็บ่ได้เฮ็ดฮอดงานนะคะ ฝนตกรินเนาะ ฟ้าก็ฮ้องนะคะ ฟ้าฮ้องแบบแฮงกว่าฝนอีก ฝนก็แฮงอยู่ค่ะ แต่ว่าฟ้าอันตี้เนาะค่ะ เบิดมื้อเนาะ ฮ้องอยู่เบิดมื้อนะคะ เจ้เจี๊ยกก็ย้านเนาะ นี่ ย้านบ่กล้าเปิดคลิป เบิ่งคลิปให้ฮอดหมู่นะคะ นี่บักฮุ่งเจ้เจี๊ยกเริ่มปลูก เริ่มปลูก เอาหญ้าเอาหยังมากองไว้แล้วก็ปลูกเนาะ นี่ ยังบ่ทันได้ถอนหญ้าออกให้เพิ่น ปลูกม้วนใหม่นะคะ ม้วนปลูกใหม่ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เนาะ นี่ ก็ให้เบิ่งก่อนค่ะ ก็ไป ทางนี้ยังบ่ทันได้เรียบร้อยดอก แต่ว่าก็เฮ็ดบ่ให้หญ้ามันสูงซื่อๆ นี่ค่ะ ไปทางพุ้นน่ะเนาะ พื้นที่ไร่หนึ่งนะคะ เอาจากมุมนี้ก็เป็นจากมุมทางทางห้วยเนาะ ก็ไปทางหน้าพุ้นล่ะค่ะ ทางหน้า นี่ค่ะ ความเขียว แต่ว่าในโทรศัพท์เจ้เจี๊ยกก็สิบ่เขียวแฮงเนาะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกก็ว่ามันเขียวสำหรับเจ้เจี๊ยก ทั้งๆที่เจ้เจี๊ยกก็ดูแลบ่ได้เนาะ เจ้เจี๊ยกชอบนะคะ <laughs> อยากนำเสนอค่ะ ยังเฮ็ดงานกันเนาะ ฝนแล้ง ฝนสิไปล่ะเพิ่นว่า แต่เจ้เจี๊ยกก็ว่าสิมีตกมาอยู่ดอกเนาะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกก็สิมาใส่ปุ๋ยพวกนี้ล่ะค่ะ เอาหญ้าออกให้แล้วก็สิมาใส่ปุ๋ยเนาะ นี่ นี่ค่ะ ใบยางนานะคะ ตกลงมาเนาะ มาทับ นี่ นี่ค่ะ เป็นกะเพรา เป็นกะเพรานะคะ ส่วนเพิ่นก็เกิดเองอะเนาะ เจ้เจี๊ยกก็บ่ได้เอาออก เพราะว่ากะเพรานี่มันขายทุกวันนะคะ ขายทุกวันเนาะ เราต้องมีไปทุกวันพวกกะเพรา พวกเครื่องนั่นล่ะค่ะ ถอนออกก่อนคร่าวๆ เพราะว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยน่ะ พอเพิ่นใหญ่บ่ท่วมผักเนาะ แล้วก็จั่งค่อยมาเฮ็ดอีก เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ <coughs> นี่ นี่ อันนี้ก็สิเอาปุ๋ยมาใส่เพิ่น ถอนจั่งซี้ล่ะค่ะ ถอนไป กะเพรา เป็นใบแบบ ใบเพิ่นบ่มีน้ำหนักนะคะ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เจ้เจี๊ยกก็สายตาบ่ดีเนาะ ใบอันนี้ ก็ปนกันอยู่เนาะ ก็สิไปจั่งซี้ล่ะค่ะ เจ้เจี๊ยกก็ถอนหญ้าออกแล้วก็สิใส่ปุ๋ยเพิ่นน่ะค่ะ นี่ เป็นใบ เป็นหญ้า เป็นหญ้าแบบนี้นะคะ หญ้า มีหญ้าปนอยู่เด้อค่ะ หญ้าแบบนี้นี่ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยแล้วเพิ่นก็ใหญ่ ใหญ่ท่วมผักนะคะ ต้องถอนออกก่อนเนาะ ผักชีฝรั่งฉัน เพื่อนๆ ว่าเป็นจั่งใดค่ะ นี่ นี่ค่ะ ผักชีฝรั่งฉัน เป็นผักบ้านๆ เด้ค่ะ แต่ว่าคันเฮาดูแลดีๆ เพิ่นก็สิยาวค่ะ เนาะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกก็บ่ได้จำเป็นต้องอยากให้เพิ่นยาวแฮงดอก เอาประมาณนี้เจ้เจี๊ยกก็ขายล่ะค่ะนี่ เพราะว่าเจ้เจี๊ยกบ่ได้เน้นว่างามแฮงเนาะ เพราะว่าเจ้เจี๊ยกขายเบิดซุมื้อเนาะ คันเจ้เจี๊ยกเก็บน่ะ เจ้เจี๊ยกก็ขายเบิดซุมื้อเนาะ ตามสไตล์เจ้เจี๊ยกนั่นล่ะค่ะ เนาะ ถ้าเฮาบ่ไปขาย ถ้าเฮาบ่เก็บไป หรือว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่ถ่าผักเจ้เจี๊ยกจั่งซี้ ลูกค้าก็ถามหาผักเจ้เจี๊ยกอยู่แล้วเนาะ พ่อใหญ่ต้องมาบอกให้เจ้เจี๊ยกเก็บคือเก่า นี่ มันเป็นความสุขของฉัน เพื่อนๆ เอ้ย นี่ ผักฉัน ตัดออกแล้วเพิ่นก็แตกใหม่เนาะ อันนี้ก็ตัดไป เจ้เจี๊ยกเน้นว่าให้ต้องมีไว้ ประมาณนี้เจ้เจี๊ยกก็ขายแล้วนี่ ตัดขายเนาะ ผักเจ้เจี๊ยกน่ะ เจ้เจี๊ยกเป็นขายผักบ้านน่ะเนาะ บ่จำเป็นต้องงามแฮงดอกค่ะ เจ้เจี๊ยกก็ขายได้คือเก่า บ่ต้องเน้นว่าต้องสวยแบบในตลาดที่เขาขายดอกค่ะ เนาะ นี่ ก๊อกน้ำเจ้เจี๊ยกก็ยังบ่ทันได้ต่อใหม่ พ่อใหญ่เพิ่นตัดออกนี่ เจ้เจี๊ยกว่าให้เพิ่นมาเฮ็ดให้นี่ พอได้ยามแล้งเนาะ เจ้เจี๊ยกสิได้บ่ต้องมายืนหด ยืนเอาน้ำหดนะคะ นี่ พอฉันใส่ปุ๋ยไปหนึ่งครั้ง ผักพวกนี้เขาก็เริ่มเขียว นี่ นี่ค่ะ ส่วนหม่องห่างกะ ม่วนทางนั้นกะห่างกะเพราะอีหยัง เพราะว่าเจ้เจี๊ยกเก็บขายเนาะ ส่วนผักกะเพราก็ขึ้นมาเอง ตามธรรมชาติ นี่ สิเอาปุ๋ยมาใส่เพิ่นเนาะ นี่ค่ะ เนี่ย มุมนี้เป็นของที่งอกใหม่นะคะ นี่ งอกใหม่ไป แล้วก็ตรงนี้มันเป็นมันอันนั้นนะคะ ที่จริงมันผักชีฝรั่งก็เต็มอยู่นี่เนาะ เจ้เจี๊ยกผัดพันธุ์อันนี้ พันธุ์แตะก่อนนะคะ เจ้เจี๊ยกปลูกมันม่วง มันไอ้แครอทเขาเอิ้นนะคะ มันสีม่วง สีส้มนะคะ มีสามพันธุ์นะคะ เจ้เจี๊ยกปลูกก็หัวหลายแฮง แต่ว่าเจ้เจี๊ยกบ่มีพื้นที่เหมาะๆ นะคะ เพราะว่าพื้นที่เหมาะๆ กะ เฮาก็ปลูกแนวอื่นไปแล้วเนาะ หม่องน้ำท่วมก็ท่วมอยู่หั่นล่ะค่ะ ก็เลยเอาไว้ทำพันธุ์ อันนี้ว่าสิเอาออกปลูกอยู่ค่ะ หาหม่องก่อนเนาะ ให้ฝนเพิ่นน้อยลงก่อน นี่ค่ะ ก็เลยสละให้เพิ่นอยู่นี่ก่อน ส่วนหม่องนี้ก็เป็นมุมของเตยหอมเจ้เจี๊ยก เตยหอมนี่เอาไปให้ ตัดไปขายให้ พวกแม่ค้าที่เฮ็ดขนมขายน่ะค่ะ ในตลาดน่ะ เว้าต่อค่ะ เตยนี่กะ แต่ก่อนพู้นเนาะ เจ๊เจี๊ยกเอาพันธุ์มาจากบ้านเจ้านายค่ะ บ้านเจ้านายน่ะหลาย แบบว่าหลายคักนะคะ เจ้านายก็บอกเจ๊เจี๊ยกเอาไปขายให้แม่ค้าเนาะค่ะเนาะ หาคนซื้อให้นะคะเนาะ ผู้รับซื้อก็เป็นอยู่ตลาดแม่แดงนะคะ เพิ่นเฮ็ดขนมขายทุกวันเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็ตัดไปขายโลละ 10 บาท เมื่อหลายปีก่อนน่ะเนาะ เมื่อ 2-3 ปีก่อนนะคะ เจ๊เจี๊ยกย้ายมาอยู่นี่ เจ๊เจี๊ยกก็เลยเอามาปลูก เอามาตั้งไว้นะคะ เพิ่นก็เกิดเนาะ นี่ เจ๊เจี๊ยกก็มักค่ะ แต่ว่าบ่ได้เก็บไปขายเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีแม่ค้าขายขนมครกในหมู่บ้านนี่มาขอซื้ออยู่ค่ะ แต่ว่าเจ๊เจี๊ยกบ่ได้ขายให้เพิ่นเนาะ นี่ค่ะ ก็นานๆ ทีเจ๊เจี๊ยกก็เฮ็ดขนมอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ เจ๊เจี๊ยกเป็นคนบ่มักเฮ็ดอาหารน่ะค่ะ เนาะ นี่ค่ะ นี่ สวยงามอยู่ เจ๊เจี๊ยกว่า แต่เพื่อนๆ ก็ว่าปกติเนาะ แต่ว่าอยู่ทางบ้านเพิ่นนี่ มันเป็นอีหยังที่ขายได้เบิดทุกอย่างน่ะค่ะเนาะ สำคัญว่าเฮาสิไปหาหม่องซื้อบ่ คือว่าเอาไปตลาดที่เขาเฮ็ดขนมขายนะคะ เขาก็เอานี่ค่ะ ตลาดนัดธรรมดานี่เนาะ นี่ มันตัด มันก็มีอยู่ค่ะนั่น หม่องพ่อใหญ่เพิ่นล้างผัก ล้างของเพิ่นเนาะ มันก็มีอยู่หม่องซุ่มๆ นะคะ ถ้าขายก็สิได้ประมาณหนึ่งอะเนาะ นี่ค่ะ หม่องนี้เจ๊เจี๊ยกก็สิเอาออก ให้มีหม่องปลูกก่อน เจ๊เจี๊ยกก็สิเอาออก เพราะว่าแต่ก่อนน่ะ มันมีผักชีฝรั่งน่ะเต็มอยู่นี่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นสู้ผักนี่บ่ได้ เพิ่นก็ตายเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็เอาไว้ทำพันธุ์ก่อน หาหม่องปลูก ก็ไปทางหน้าพุ้นนะคะ นี่ ทางหน้าน่ะเป็นพลู พลูเจ๊เจี๊ยกน่ะ ติดดีค่ะ นี่เจ๊เจี๊ยกสิเอามาปลูกอีกอยู่เนาะ ไว้ถ้าขายให้ในร้านอันนั้นนะคะ ร้านที่เขาเฮ็ดเครื่องสังฆทานนะคะ เพิ่นก็เอา เฮามีบ่หลาย เฮาไปร้านนั้นพอดีเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นรับซื้อเนาะ เอาไปให้ร้านเฮ็ดพวกเครื่องสังฆทาน พวกที่เขาไปทำบุญนะคะ เนาะ เขาก็เอาค่ะ พลูน่ะ ถ้ามีเนาะ พ่อใหญ่บอกให้เจ๊เจี๊ยกปลูก ไปทางหน้าก็เป็นป่าบักฮุ่งเจ๊เจี๊ยกเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขนำน้อยเจ๊เจี๊ยก นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เจี๊ยกแหน่เด้อเพื่อนๆ เอ้ย เนาะ ทำงานนำกัน นี่ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้อาจสิยาวแหน่เพื่อนๆก็เบิ่งเบิ่งบ่จบก็เบิ่งจักนิดจักหนึ่งก็ยังไคเนาะค่ะเนาะยอดวิวเจ๊เจี๊ยกก็บ่หลายเบิ่งให้เจ๊เจี๊ยกจักครึ่งหนึ่งก็ดีค่ะคันเบิ่งบ่จบเนาะเพราะว่าภาพมันก็น่าสิบ่น่าเบิ่งเจ๊เจี๊ยกว่า ก็เบิ่งให้พอเป็นกำลังใจเจ๊เจี๊ยกนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ